ากาศ หมอลำเลิกครับเพราะเมื่อกี้ จริงๆก็ต้องเลิกทีหนึ่งเหลืออีกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับพอดีมีการตีกัน พอดีก็ตีกันเขาก็เลยเลิก ดูดูดูผมไปดูบรรยากาศ เอฟ ซี ส่วนหนึ่งกลับนะครับ ส่วนส่วนหนึ่งไปที่หลังเวที
เออขอบคุณมาก เห็นแต่มึงถ่ายแต่ส้มนี้นะเออ
ตอนนี้ก็ยังไม่จบครับแดนเซอร์แดนเซอร์ เอ เอฟ ซี มี เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งเขาต้องการไปหลังเวทีเขาไม่ให้เข้านะครับ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศข้างหน้า ก็ มี เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งเขาก็ <laughs> ก็ก็ต้องการ เจอแดนเซอร์ เมื่อสักครู่มีการตีกันทางโน้นเขาก็เลยเลิกก่อนกำหนดน่าจะสักครึ่งชั่วโมงมั้งครับ แล้วก็ร้องเพลงบอกลาเลิก มีแดนเซอร์แดนเซอร์เขาก็บอกว่าให้ เอฟ ซี เข้าหลังเวที อันนี้ ผมก็ดูลำไยครั้งแรกนะครับดูว่าเขาจะทำยังไง อันนี้คือ หลังเวทีเขาจะมี ผมก็ เหมือนทยอยจะกลับบ้าน <laughs> ก็มีขับรถจะเข้าตรงนี้
ใจเย็นใจเย็นไอ้พวกตัวโยมใจเย็น เยอะอะไรอ่ะขอถ่ายรูปไม่ได้เหรอ เยอะอะไรถ่ายไม่ได้เหรอ เอออยากถ่ายรูปก็ให้เขาถ่ายดิมันจบแค่นั้นเอง
โอ้คนเข้าไปเยอะเลยนะครับ เป็น เอฟ ซี ก็ถ้าเปิดให้เข้านี่ผม ว่าคิวแน่นแน่เป็นแบบนี้
จ๋า ถ่ายไม่ได้ถ่ายหรอก
มีแดนเซอร์อยู่ ก็มีกลุ่มหนึ่งเข้าไปได้
จ๋า
ก็ไม่ถึงหรอก <laughs> มันมันมันเยอะเกินเนาะ นี่ครับเป็นบรรยากาศ อ๋อก็มีกลุ่มหนึ่งเข้าไปได้อยู่ครับไม่รู้เขาเข้าไปยังไงกัน แต่มัน อ๋อนี่อันนี้แดนเซอร์มาแต่ว่า มีในห้างประจักษ์นะครับเนี่ย ในห้างถ่ายรูปเองอยู่ตลอด เขาปล่อยให้เข้าไปไม่ได้ นี่นายห้างใส่หมวกมาถ่ายคลิปเองตลอดเวลา อ๋อเขาเปิดไฟตรงนี้ให้ มีแดนเซอร์ มีข่าวว่าคัดเลือกตัวเข้ามาใหม่เดือนละหกหมื่น เขาเพิ่มอีกสองคนไม่รู้คนไหนเหมือนกัน เขาเขาไม่ให้เข้าครับ ที่เข้าอยู่ข้างใน ไม่ใช่ เอฟ ซี แต่เป็นน่าจะเป็นถ่ายถ่ายคลิปถ่ายเกี่ยวกับทางงานเขาครับ เมื่อสองสามวันก็มีมีมีข่าว มี คนหนึ่งเขาเมาเขาก็โวยวาย เขาโวยวายว่าลำไยอย่ามั่นในตัวเองเขาคงแบบ แสดงจบนี่แหละครับอาจจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เขาเมาอะไร คือมันก็น่าเห็นใจเขานะครับไม่ควรจะไป โวยวาย อันนี้ผมจะให้ดูเลยนะครับ บรรยากาศตอนนี้